สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา แนะนำเทคนิคการ วางมือซ้ายมือขวานะครับ กับการดีดดีดลักษณะ การกอปิกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะฝึกเล่นนะครับ ให้สำรวจมือซ้ายมือขวานะครับ ห้ามมีส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ เกิดอาการเกร็งมือนะครับ ห้ามมีการเกร็งทั้งซ้ายขวานะครับ ให้เป็นอิสระนะครับ ถ้าเกร็งปุ๊บเนี่ย การดีดดีดมันก็ จะบ่คล่องนะครับ เพราะว่าเส้นเส้นมันยึดนะครับ ถ้าเฮาเขาเกิดการเกร็งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาจับปีกอย่าจับแน่นนะครับ จับแบบ จับแบบเป็นธรรมชาตินะครับ จับแบบสบายๆนะครับบ่มีการกดนะครับ จับแบบธรรมดานะครับ วิธีการจับปีกนะครับ เอามือซ้ายนะครับ มือซ้ายส่งมามือขวานะครับ มือขวาจับลักษณะจะดีดดีดประมาณนี้นะครับ ให้ว่างอยู่ลงลงประมาณนี้แล้วก็เอาเอาปีกส่วนนี้ครับมาสอดใส่ มันจะได้อยู่ฟอร์มนี้นะครับ เวลาว่างลงนะครับ เวลาว่างลง ว่างลงให้ปีกลักษณะเฉือนไปลักษณะประมาณนี้นะครับ ปีกจะเป็นลักษณะเฉือนนะครับอย่าว่างขนานนะครับแต่ขนานมันจะเกี่ยวเวลาเฮาเฮากอปีกนะครับ อ่าที่นี่ก็ว่างว่างมืออ่ามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ การจับปีก ประมาณนี้นะครับ การดีดนะครับ การดีดใส่ข้อมืออย่างเดียวนะครับ ใช้ข้อมืออย่างเดียวนะครับอ่า นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับห้ามห้ามโยกเยกซอยนะครับ จับไว้นิ่งๆนะครับ จับไว้อย่างเดียวนะครับ ห้ามโยกเยกช่วยนะครับ ประมาณนี้ครับ การดีดใส่ข้อมืออย่างเดียวนะครับ และที่นี่เวลา ปลายปีกสัมผัสสายนะครับ ปลายปีกสัมผัสสายยาวยาวลงไปหลายนะครับ เอาแค่มันสกิดพอนะครับ อ่า control ให้มันโยโยสกิดพอยาวปลายปุ๊บปิกลงไปลึกนะครับ อ่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าใช้ข้อมืออย่างเดียวนะครับ การก่อปิกนะครับ ประมาณนะครับ ให้สังเกตนะครับ เวลาผมว่างนะครับอ่าผมว่าง อ่ามือซ้ายขวาผมอยู่ลักษณะใดนะครับ แล้วที่นี่ก็เอาไปฝึกตามนะครับ เวลาเวลาฝึกเล่นนะครับ การฝึกนะครับ การฝึกฝึกจากช้าไปหาเร็วนะครับ ห้ามผิดนะครับ ดีดประมาณนะครับ ครับประมาณนี้ครับ สมมติว่าเกิดการคล่องแล้วค่อยค่อยเร่งจังหวะขึ้นทีละนิดนะครับ แต่อย่าเร็วเร็วทันทีเลยนะครับ อ่าค่อยเร่งขึ้นไปเรื่อย เบิ่งองศามือนะครับ องศามือซ้ายมือขวาของผมนะครับ อยู่ประมาณใดนะครับ บางท่านจับลักษณะนี้ มือซ้ายอยู่ลักษณะนี้นะครับ อ่า คือการเป็นการวิธีที่ผิดนะครับ อ่า วิธีที่ถูกต้องก็คือเอามือเกือบตั้งฉากนะครับ ตั้งตั้งฉากก็พอพิณนะครับ เกือบฉากนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ ฝึกจากช้าไปหาเร็วนะครับ มือซ้ายมือขวาอิสระนะครับ อ่า เวลาว่างนะครับ เอาเอาส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ของของแขนนะครับ มา มา อ่า มาแนบอยู่กับพิณนะครับ เอาวางน้ำหนักลงพิณนะครับ ส่วน อ่า สันมือตรงนี้นะครับ อุ้งมือตรงนี้ก็เอามาวางแตะแตะบนยองนะครับ ประมาณนี้ มันก็สิได้ประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ การดีดดีดอยู่อยู่ประมาณนี้ครับ มือห้ามกำลักษณะนี้นะครับ ให้มันเป็นธรรมชาติครับ เหยียดออกมาประมาณนี้นะครับ แบบสบายๆนะครับ นะครับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่วางมือยังบ่ทันถูกต้องนะครับ การวางมือนะครับ วางมือมันมีการวางหลายแบบนะครับ แต่ว่าถ้าวางเป็นมาตรฐานสากลก็คือจัง ผมวางให้เบิ่ง เมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่วนวางวิธีอื่นนะครับ ผมว่ามัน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 ยังบ่ทันถึงวิธีนะครับ บางท่านก็จับลักษณะนี้นะครับ จับลักษณะนี้ถามว่าได้บ่ได้อยู่นะครับ แต่ว่าแต่ว่าอ่าเวลาเราดีดพลาดไปโดนสายอื่นนะครับเราบ่สามารถที่จะเอาสายใดเอาส่วนใดไปเบรกเสียงได้นะครับ เห็นไหมครับ มาโดนสายสามมันก็จะมีเสียงนะครับ ถ้าวางลักษณะนี้นะครับ ถ้าดีดอ่าสมมติว่าผมผมจะดีดนะครับ ผมจะอุดอุดสายสองกับสายสามไว้นะครับ ผมจะเปิดเฉพาะสายหนึ่งครับ ผมจะเปิดเฉพาะสายหนึ่งเห็นไหมครับ มันจะดังอยู่ประมาณนี้ครับ คือคือต้องใส่การอุดนำครับ เวลาเราเล่นโน้ตมันจะออกมาแบบชัดเจนนะครับ มันจะบ่มีเสียงรบกวน คือตอนเราดีดไปผ่านผ่านไปโดนสายสองหรือว่าสายสามนะครับ นะครับ อุดไว้นำครับ อ่าอยู่ประมาณนี้นะครับก็ไปฝึกเบิ่งนะครับ แรกๆอาจจะคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ยากนะครับ แต่พอเฮาเฮารู้หลักการแล้วเฮาจะรู้ว่าเออวิธีนี้มันเป็นวิธีที่อ่ามาตรฐานสากลที่เขาอ่านิยม เล่นทั่วไปนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่มารับชมนะครับ อ่าก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ ผมจะ เอาคลิปดีๆนะครับ มานำเสนออ่าที่ ที่ละเทคนิคนะครับ ผมจะมาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่กำลังฝึกเล่นอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ